สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องมันสุกมากอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่ผมก็จะขยันทำหน่อยเพราะว่าเพิ่งเปิดรับรายได้ได้นะ มันก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะครับ เอ่อผมเนี่ย จะใช้หลังจากนี้จะไม่ใช้ไมค์ตัวที่ทุกคนเห็นแล้วเพราะว่าเป็นคนเสียงเบานะครับ แล้วรู้สึกว่าไมค์ตัวนั้นเนี่ยรับเสียงมันไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับคนเสียงเบาอย่างผมนะครับ ผมก็ไปเจอมานะครับ ก็คืออัดหน้าจอทั้งหน้าจอทั้งเสียงของสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวเอาอยู่ครับ เพราะว่าคลิปล่าสุดที่ทุกคนดูที่ผมถ่าย ถ่ายภาพแนวแบบเล่นกล้ามให้ดูอันนั้นอะเสียงจาก โทรศัพท์เนาะถึงจะมีเสียงรบกวนหน่อยแต่มันชัดกว่าก็เอาแบบนี้แล้วกันนะทุกคนนะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับมีหลายคนนะครับที่ท้ออะไรเงี้ยผมอยากให้คิดอย่างนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่เนาะมือใหม่หัดขายภาพว่าเออยังขายไม่ได้ขายได้น้อยยังไม่ได้เบิก ผมจะบอกว่ากว่าผมจะเบิกได้เดือนแรกผมก็ใช้เวลาเป็นปีๆนะครับ งานทุกงานนะครับมันต้องใช้ความพยายามเนาะโอเคแหละงานประจำอะ ทำงานหนึ่งเดือนได้ตังค์เลย แต่ มันก็มีกฎเงื่อนไขในแต่ละองค์กรนู่นนี่นั่น แล้วอีกอย่างหนึ่ง การขึ้นเงินเดือนขึ้นโบนัสเดือนเดือนหนึ่งก็เอ้ย ไม่ใช่ปีปีหนึ่งกว่าจะขึ้นสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าขึ้นได้ดั่งใจเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนคิดว่า ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ความพยายามเป็นสิ่งสำคัญนะครับ การพัฒนา ศักยภาพของเราก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ทัศนคติด้วย ผมกว่าจะเบิกได้เบิกแรกในงาน ขายภาพเนี่ยครับใช้เวลาเป็นปีๆเหมือนกันนะครับ แต่อยากให้คิดว่าถ้าเรายังทำอยู่ เราก็มีโอกาสที่จะไปถึงได้นะ ไม่ไม่ไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ผมไม่ใช่คนที่แบบว่าคิดว่า ชีวิตเนี่ยมันจะ ขึ้นสูง คือในทุกๆวันมันไม่ใช่จะดีแบบเป็นกราฟขึ้นอย่างเดียว หรือจะไม่ใช่ชีวิตที่เป็นแบบ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วขึ้นสูง แล้วพอถึงวันนึงลงสุดแล้วก็เลิกทำไป ถามว่าสองแบบที่ผมพูดมาเนี่ย แบบแรกเนี่ยเราจะเจอกันที่ ช่วงวัยเด็กของเราใช่ไหม เราเนี่ยตอนเด็กๆเราโดนโอโดนประคบประหงมจากพ่อแม่อะไรเงี้ยจากญาติๆอะไรเงี้ย ทำให้ชีวิตเราเนี่ยเหลิงแบบว่า คิดว่ามันจะขึ้นตลอดในทุกๆวันแต่มันไม่ใช่ พอมาอายุหนึ่งหน่อยช่วงวัยรุ่นช่วงวัยมัธยมอะไรเงี้ยแล้วก็วัยรุ่นมหาลัยนิดๆอะไรเงี้ยมหาลัยตอนปลายทำงานตอนต้นอย่างเงี้ย เราก็จะคิดว่า อ่ะทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะพุ่งสูงปี๊ด อ่าแล้วเราไม่ได้เผื่อใจเวลามันจะลง เราจะเราจะมีความคาดหวังในตัวเองตลอดว่ามันจะขึ้นสูงปี๊ดอย่างนี้เลยใช่ไหมและพอวันลงอ่ะ เราไม่ได้เตรียมใจที่อ่าเผื่อใจเพราะเราไม่เคย คิดเผื่อใจที่จะลงแล้วมันก็เฟลเพราะฉะนั้นให้คิดไว้เลยว่าในทุกๆวันที่เรา อ่า เราใช้ชีวิตเนี่ย มันก็มีวันที่ดีวันที่แย่ มันก็เหมือนกับการแข่งขันกีฬา การแข่งขันในแวดวงต่างๆนะครับ มันมีวันที่ได้ชนะเลิศได้ที่หนึ่ง มีวันที่ได้ที่สอง มีวันที่ได้ที่โหล่ มันก็เหมือนกับชีวิต มันไม่มีวันไหนที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางที่จะ คุณจะมีวันดีทุกวัน มันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนี่มันก็คือชีวิตมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ให้คำแนะนำคือทำไปเรื่อยๆครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ แค่นั้นจริงๆครับ คนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้ดูกันที่วัน วันที่ประสบความสำเร็จครับ มันต้องดูวันที่แย่ที่สุดว่าคุณจะผ่านวันนั้นมาด้วยวิธีไหน บางคนเนี่ย วันที่แย่ที่สุดคือส่วนใหญ่แล้วอะ ที่เป็นฐานข้างล่างเนี่ยจะล้มเลิกกันไป คนทั่วไปก็จะคิดแบบนี้ คุณถึงเห็นฐานพีระมิดไหมครับ ทำไมถึงยอดมันแหลมๆมันเล็กนิดเดียว เพราะว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นครับที่จะขึ้นไปได้ เพราะคนส่วนน้อยนี่แหละที่เขายอม ผ่านยอมแบบฝ่าฟันอุปสรรคยอมแลกในวันที่แย่ที่สุดไม่ล้มเลิกนะครับ ก็อดทนอดกลั้นทำมันมาได้ ผมอยากให้คิดอย่างนี้ อ่า วันนี้จะเกริ่นยาวนิดนึง แต่ว่าก็อยากเป็นกำลังใจ เพราะว่ามีหลายคนนะครับ ที่มาเม้นว่าเออแบบรู้สึกแบบเออไม่ค่อย คือไม่ค่อยมีแรงจูงใจอะไรเงี้ย ผมก็เลยโอเค มาทำตรงนี้ให้นะครับผม อ่า โอเค วันนี้ผมก็พูดนานหน่อยนะ แต่ก็อยากให้กำลังใจ วันนี้มา อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ช่วงนี้ผมจะพยายามอัพให้ทุกวันเลยนะครับ ขยันมาก ช่วงนี้จะอัพเป็นรายวันให้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ชัตเตอร์ก่อนนะ Shutterstock ตอนนี้ผมมี สามสิบแปด โหลดนะครับ เอ่อ เราจะเริ่มกันวันที่ หก นะครับผม อ่า วันที่ หก มี เจ็ด โหลดนะครับ เป็นภาพ background สีเทาขาวแนวสตูดิโอนะครับ สอง โหลด ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ อันนี้ มาแรงต้องบอกว่ามาแรงเลยนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ภาพ น้ำสีส้มนะครับ ที่ผมทำเป็น ใช้สีเหลืองแล้วก็ย้อมไปย้อมมาเป็นเหมือนน้ำส้มแล้วก็มีคลื่นที่สวยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เหรียญนะครับ อันนี้ อันนี้ก็มาแรงมากนะครับ เพิ่งถ่ายเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ภาพต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งสาม เป็น Welcome Drink สมัยที่ทำเป็นพนักงานโรงแรม โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ภาพนี้ก็มีโหลดนิดหน่อย แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ภาพ background เป็นริ้วๆสีเหลืองนะครับ เหลืองทองนะครับ อันนี้ก็ถ่ายตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มี สิบเจ็ด โหลดก็โอเคนะครับ ภาพต่อมาเป็น Wooden Table นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ภาพ Wooden Table ช่วงนี้ภาพนี้นะครับ อยู่ๆมันก็ขายได้ในเดือนนี้หมดในปีนี้นะครับ ในต้นปีนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ภาพ background เบอร์ pink gold ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็กลับมาขายดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไปต่อที่วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด สิบโหลดนะครับ เริ่มจาก background เทาดำนะครับ background เทาดำเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะครับ เป็น background ที่ขายดีที่สุดอันดับสองในพอร์ต ตอนนี้ก็เดินทางสู่ สามร้อย โหลดนะครับ แล้วก็ background ที่ขายดีที่สุดในพอร์ตเทาดำเหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อันนี้เดินทางสู่ สี่ร้อย โหลดนะครับ แล้วก็ ภาพน้ำใส่สีผสมอาหาร ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ เป็นภาพเก่าๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งขายได้โหลดแรกนะครับ แล้วก็ภาพน้ำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสาม อันนี้ก็เก่าๆเหมือนกัน สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน มี ยี่สิบสาม โหลดนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ background blur นะครับ สีน้ำเงินดำๆมืดๆนะครับ ก็เป็นโหลดแรกนะครับ ค่าเป็นริ้วๆนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เพิ่งถ่ายตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็โฮโลแกรมนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นแนว iCloud นะครับ ก็เพิ่งถ่าย ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสาม มี สอง โหลดแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ทำใช้เวลาทำนิดนึง แต่ก็ไม่ยากมาก แล้วก็ขายได้ไวนะครับ เป็นแนว iCloud Technology นะ อันนี้ Wooden Table นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เพิ่งถ่ายเมื่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ก็ขายได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น background เขียวๆทั่วไปนะครับ ธรรมชาตินะครับ แล้วก็โฮโลแกรม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แนว environment นะครับ environment ก็คือสิ่งแวดล้อม อันนี้ผมนอน เอาตัวเองนอนราบลงไปแล้วก็ ถ่ายเป็นพืชต้นเล็กๆที่ผมปักไว้แล้วผมก็เอาน้ำนะครับ พรมน้ำให้เหมือนรดน้ำต้นไม้แล้วก็ทำแสงแสงเทียมนะครับ เห็นไหมครับ ก็ขายได้แล้วนะ เพราะเพิ่ง เพิ่งส่งไปสามมีนา สองพันยี่สิบสาม นะครับ ภาพต่อมาก็ wooden table นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้ถ่ายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นี่เองนะครับ ก็ขายได้แล้วนะครับ ขายได้ไว แล้วก็ wooden table อีกอันนึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เพิ่งถ่าย ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เพิ่งส่งนะครับ ก็ขายได้เร็วเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตตัด part สักครู่หนึ่งนะครับ เรามาต่อกันที่ชัดเอ้ยที่ Adobe Stock นะครับ ก็เราจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่หกนะครับ หก เดือนหกนะครับ ไปไปกันเลย ก็มี background สีชมพูภาพเป็นริ้วๆนะครับ ก็เป็นภาพอันดับสามที่ขายดีในพอร์ตนะครับ ศูนย์จุดสามหก เหรียญ ช่วงนี้ขายได้เริ่มกลับมาขายดีอีกครั้งนะ Adobe เนี่ย แต่ว่าจะเป็นแนวแบบ ราคาเรื่อยๆนะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง นานๆจะมีสัก ศูนย์จุดเก้าเก้า หนึ่ง เหรียญนะครับ แล้วก็ background blur สีดำนะครับ เทาดำ ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็ background ที่เป็นภาพป๊อปอันดับสองนะครับ สีแดงนะครับ background blur abstract นะครับ ศูนย์จุดสามหก เหรียญนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพ background นี่แหละ ขายดี แล้วก็ภาพน้ำนะครับ น้ำสีส้มนะครับ หนึ่งเหรียญ อ่า อันนี้หนึ่งเหรียญ แล้วก็น้ำสีส้มสองภาพเลยนะ หนึ่งเหรียญทั้งสองภาพนะครับ นี่นะครับ นี่คือราคา แล้วก็ background แนว bokeh นิดๆ เบอร์ๆนะครับ เป็นสีออกส้มๆ แดงๆ แล้วก็มืดๆนะครับ ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็ภาพ background สีฟ้าเป็นแนวตั้งนะครับ อันนี้ก็ติดอันดับสาม อันดับสี่ อันดับสี่ในพอร์ตนะครับ ลิ้นพันจังเลยช่วงนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่อยู่ๆก็ขายดีแบบงงๆนะครับ ศูนย์จุดสามหก นะครับ แล้วก็ภาพเดียวกันนะครับ background bokeh นิดๆนะครับ สีส้มๆดำนะครับ ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญ เห็นไหมครับว่าช่วงนี้ราคามันเบาๆเนาะ แล้วก็ภาพ background สีฟ้าแนวตั้งอันเดิมนะครับ ศูนย์จุดสามสี่ แล้วก็ภาพป๊อปนะครับ สีแดง background เบลอนะครับ abstract นะครับ หนึ่งเหรียญ อ่า ตอนนี้นะครับ ยอดโหลดของผม ยอดรายได้ ยอดรายได้นะ เดี๋ยวกลับไปให้ดูก่อน ก็เนี่ยครับ มี อ่า นี่ ตอนนี้จะ สิบหกจุดเก้าสอง เหรียญแล้วนะครับ ห้าร้อยสามสิบแปด โหลด แล้วภาพเมื่อวานผมส่งไปทั้งหมด ประมาณเกือบเกือบสิบภาพเหมือนกันนะ อ่า จะมีภาพที่เป็นแนว workout แนวฟิตเนสที่ผมยกดัมเบลนะครับ ส่งไปทั้งสี่ภาพเนี่ย ผ่านทั้งสี่ภาพ แล้วก็ wooden table อีกประมาณ สามสี่ ภาพเช่นกันนะครับ สรุปแล้วเมื่อวานรวมไปทั้งหมด แปด ภาพนะครับ อันนี้ก็เอามาแบบว่าอัปเดตให้หมดทุกรายละเอียดว่าในแต่ละวันเนี่ยผมทำยังไงบ้างเผื่อใครจะลองเอาไปปรับใช้เป็นของตัวเองนะครับ ก็ช่วงนี้พยายามพัฒนาแล้วก็หา keyword ใหม่ๆมาเล่นนะเผื่อภาพจะได้หลากหลายในการเลือกซื้อของลูกค้านะครับ แต่ภาพเดิมเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เราก็ยังส่งตลอดนะครับ โอเคครับ วันนี้ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ